จ้าพี่น้องปอปายสุผู้สุคนมาพบมาพ้อกันคือเก่ากับตุ๊กติ๊กกินแซ่บมื้อนี้ก็มีเมนูนำเสนอตำกระท้อนนะจ๊ะทุกคนจ๋าเมนูแก้ง่วงยามบ่ายของเฮานะคะ ทุกคนจ๋าเอาแต่ลุยลุยลุยเลยน้องเฟรมมาแซ่บๆเด้อเพื่อนเด้อเสียดายบ่มีปูน้อยเนาะแซ่บแซ่บเป็นจังไดเผ็ดบ่
พอดีกินครับ
กินเป็นเบิดวะ
อร่อยเสียดายบ่มีปูเนาะอุ๊ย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 
น้องเพชรน้องเพชรได้ปวดอะไรกินเป็นเบิด
เพิ่นเป็นกินฮอดก้อยอันหมากนินไหม้พุ่นตัว ปฏิเสธบ่ได้เด้ญาติโยมทำอะไรให้ทานก็ต้องกินต้องฉันด้วยเนาะมันบอกน้องเฟรม <laughs> เม็ดมันนี่น้องเฟรมเผ็ดบ่ <laughs> เผ็ดติทีแรกพี่กิ่งใส่พอดีพอดีแล้วน้าเลยเอาหยิบใส่อีก5 เม็ดถ้ามีปูน้อยนี่อู้ยิงอย่างซี่แล้วจะแซ่บเลยมากับน้องเฟรมเหมือนเดิมเพิ่นบ่ออกกล้องเพื่อน <laughs> หลานชาย
อ๋อ
ฮะเผ็ดเหรอ
เผ็ด
พอแล้วบ่
ได้แล้วมั้ง
ตั้งแต่มามีแต่มักพริกอยู่ในท้อง
ปวดใจ
มันกินไม่เผ็ดมันไม่อร่อยดิน้องเฟรม มันต้องเผ็ดเผ็ดเด้ต้องแซ่บๆได้
บ่เผ็ดบ่แซ่บ
มันบ่เผ็ดมันบ่แซ่บได้
ไม่เผ็ดไม่อร่อย แต่อร่อยอยู่ครับผม
อร่อยเผ็ดเผ็ดเพื่อน แดง แดงเดือดเพื่อนน้องกิ่งกำลังตำอีกโคกหนึ่งเพื่อน รอเพื่อน <laughs> เพื่อนร่วมงานกำลังไปทำห้องอยู่ <laughs> เผ็ดได้นี่ นี่มันหวานหวาน แซ่บนัว <laughs> เผ็ดจริง
ซิมบ่ ซิมบ่
ก็จะเอาขออำลาลาจากในคลิปนี้คือเก่าจากเพื่อนจ้า ไปต่อหลังไมค์อุ้ยเผ็ดขนาดเลยมาแล้วมาพบมาพ้อกันใหม่กับตุ๊กติ๊กกินแซ่บเด้อเพื่อนเด้อ bye bye สวัสดีค่ะ love love เพื่อน ใส่หลานไปซื้อมันเลย มันเผ็ดแหม เออ แก้เผ็ดเพื่อน กับข้าวเกรียบฮะนะ รวยเพื่อนฮานามิข้าวเกรียบ แก้เผ็ดทุกคน อุ้ย อุ้ย กุ้งกิ้ง เปิดให้แน่ รบกวนหน่อย ใส่มือเพื่อน คือ กว่า อันนี้รสอะไรเนี่ย
เมี่ยง
รสเมี่ยงคำครบรส
อร่อยนะเมี่ยงคำ
คนหมักเนาะ
อันนี้ลองกินดู
มามา
เป็นรสเมี่ยงคำ
มาลง
ก่อนเลยครับ
ข้าวเกรียบแก้เผ็ด เอาไหมจุ่งให้แล้วนะ
ครับ ขอบคุณครับ
เอา
แก๊สเย็นนะ
เปิดปิดปากค่ะ ดีๆ ดีๆ จะกินแล้วค่อยกิน เอาข้าวเกรียบมากินกับตำกระท้อนใหม่เพื่อน แก้เผ็ด ใส่มือ ใส่มือมือของแก ไม่สู้รสดั้งเดิม รสดั้งเดิมอร่อยกว่า แก้เผ็ดเพื่อน กินตำกระท้อนกับอันนี้เนี่ย ข้าวเกรียบ <laughs> แซ่บเงย ทานกับส้มตำก็อร่อยนะเพื่อน ขนมจีนซาวน้ำปลาร้าแบบนี้เนี่ยเพื่อน อร่อย โอ้ อีสานของแท้ต้องใส่มือจ้ะเพื่อน <laughs> อร่อยค่ะ ก็จะขออำลาลาจากในคลิปนี้คือเก่าเด้อเพื่อนๆจ้า ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมวิดีโอช่องนั้นของตุ๊กติ๊กกินแซ่บนะจ๊ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ เลิฟๆ เพื่อน